ตงตงขับรถเบสพาสาวไปรีสอร์ทเปิดกระเป๋า เจอหลักฐานคาตาตงตงขับรถเบสพาสาวนอนรีสอร์ท เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเป็นเรื่องราวความรักของนางเอกสาวคนดังเบสรักษ์วนีและตงตงกฤษกรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ สำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักที่ขึ้นชื่อว่าคลั่งรักกันสุดๆอย่างตงตงกฤษกรกนกธรและหวานใจสาวสวยเบสรักษ์วนีคำสิงห์ที่พักหลังไร้ความหวานเหมือนแต่ก่อนเลยถูกโยงคู่รักเลิกราอยู่บ่อยๆก่อนหน้านี้หมั่นโชว์ความหวานอย่างไม่ขาดสายหลังพบรักกันในละครสำหรับเบสและตงตงซึ่งต้องบอกเลยว่าพักหลังๆมานี้มักจะมีกระแสข่าวว่าทั้งคู่มีปัญหากันหรือเปล่าเพราะไม่เห็นมีรูปคู่ออกมาให้แฟนๆได้กดไลค์กันเลย แต่ต่อมาหนุ่มตงตงก็ได้ออกมายืนยันว่าทั้งคู่ยังเป็นแฟนกันอยู่แต่ถ้าอนาคตจะเป็นยังไงก็คงต้องเป็นไปซึ่งตอนนี้ตนทำงานเยอะมากจนอาจจะไม่มีเวลาให้เบสเหมือนเดิมแล้วซึ่งต่อมามีข่าวลือออกมาว่าทั้งคู่ถึงคราวสิ้นสุดทางรักเพราะฝ่ายหญิงได้กด unfollow Instagram ฝ่ายชายอีกทั้งยังลบภาพคู่ออกมาจนหมดเกลี้ยงล่าสุดสมรักได้ออกมาเผยสถานะลูกสาวรวมถึงวีรกรรมของตงตงซึ่งมีช่วงหนึ่งได้เล่าว่า เรื่องรถเอาผาที่ออกมาแรกๆอ่ะมีแต่ตงตงใช้ไม่ใช่เบสใช้ไม่ได้ผมใช้นะมีคนขับรถแล้วก็มีเงินเดือนคนขับรถพร้อมคือมันเป็นรถครอบครัวก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเราทุกคนก็มีรถคนละคันอยู่แล้วที่ไม่ได้ใช้รถเพราะอะไรรู้ไหมล่ะตีสี่ตีห้ารถตู้คันนี้ไปวิ่งอยู่รีสอร์ท มันมีตอนหนึ่งตอนตีสามมีภาพรถเอาผาดไปรีสอร์ทเบสเขาก็ไปสอบสวนคนขับรถถูกไหมล่ะคนขับรถก็สารภาพหมดเพราะเขากลัวตกงานพอถามมีใครบ้างเขาก็บอกว่ามีผู้หญิงทำอะไรไม่รู้เพราะว่าเขาอะนอนรออยู่ในรถมีผู้หญิงด้วยมีอะไรด้วยหรอเบสเขาไม่มีหลักฐานแบบตรงๆเขาก็บอกว่าไปปาร์ตี้มั่วสุมกับเพื่อนนักแสดงช่องวันไม่มีเรื่องผู้หญิงแล้วทำไมมึงไปตอนตีสามตีสี่พอตงตงมันไปถ่ายละครเบสก็ดูกระเป๋าก็ไปเจอหลักฐานในกระเป๋าผมก็ไปดู